สวัสดีครับทุกผู้ชมและผู้ติดตาม FC ทุกท่านพบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan ครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอรถรุ่นใหม่ที่เพิ่งจะเผยโฉมเมื่อวานนี้เองนะครับ นั่นก็คือ KTM Factory Edition ปี 2024 ครับ เป็นรุ่นพิเศษของ KTM นะครับที่เขาทำขึ้นมารูปแบบรถเหมือนกับทีมโรงงาน KTM เลย ต้องย้อนกลับไปประมาณ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ KTM ได้มีการเปิดตัวทีมแข่งปี 2024 ก็เผยโฉมตัวรถ แล้วก็นักแข่งด้วยในฝั่ง AMA Motocross แล้วก็ Supercross นะครับ เขาก็ได้เผยโฉมตัวรถที่จะใช้แข่งด้วย และคาดว่ารถโฉมนี้จะเป็นตัวขายในปี 2025 ปกติแล้ว KTM เขาจะเปิดตัวรถแข่งเป็นรถที่รุ่นล้ำหน้าไปก่อนปีหนึ่ง และหลังจากนั้นก็จะเป็นตัวที่ใช้วางขาย พอเปิดตัวนักแข่งทีมแข่งไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็อาทิตย์หนึ่ง KTM ก็ได้ออกรุ่นนี้มาเป็น 2024 KTM Factory Edition ก็มีทั้ง CC รุ่น 250 cc แล้วก็รุ่น 450 cc ก็มีเทคโนโลยีที่ใหม่ๆ สอดแทรกเข้าไปนะครับ ทั้งการปรับเปลี่ยนเฟรมที่มีความเลี้ยวมากขึ้นทำให้เลี้ยวควบคุมได้ง่ายมากขึ้น รวมถึงมีฟังก์ชัน มีออปชันใหม่ๆนะครับที่ล้ำสมัย KTM เขาจะเน้นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยก่อนค่ายอื่นๆนะครับ ทั้งค่ายยุโรปด้วยกันแล้วก็ค่ายญี่ปุ่นด้วย เพราะว่า KTM เขาเป็นพี่ใหญ่สุดในฝั่งของค่ายยุโรป ก็จะมีแก๊สแก๊สแล้วก็ฮัสวาน่าที่เป็นน้องๆตามมา ส่วนในค่ายญี่ปุ่นเนี่ยก็จะยังไม่ค่อยพัฒนาเร็วเท่ากับ KTM นะครับทำให้รถ KTM มีราคาค่อนข้างจะสูงกว่าเพื่อนๆรุ่นเดียวกันทั้งหมด ความเปลี่ยนแปลงสำหรับปีนี้นะครับตัว Limited Factory Edition อย่างที่บอกไปเฟรมเปลี่ยนใหม่ และปีนี้เขาเพิ่มอุปกรณ์ที่เป็นเทคโนโลยีนะครับ มีอุปกรณ์ GPS ติดอยู่ที่หน้าบังโคลน แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งตัวที่ติดอยู่ตรงกระบอกโช้คฝั่งด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณเพื่อเชื่อมต่อกับแอปของ KTM สามารถปรับจูนผ่านมือถือได้ ซึ่งมีมาหลายปีแล้ว ก็โหลดแอป KTM เข้ามานะครับ เข้าทั้งมือถือหรือว่าจะจูนผ่านคอมก็ได้ ถ้าเอาสะดวกก็เป็นมือถือดีกว่านะครับ สามารถจูนรอบเครื่องได้มี map มาให้ แล้วก็สามารถปรับแต่ง map เองได้ด้วย นอกจากนั้นที่เพิ่มเข้ามาในปีนี้ก็คือตัว GPS ที่ติดขึ้นมาใหม่นะครับ จะสามารถเก็บข้อมูลในสนามได้อย่างละเอียดมากๆเลย สามารถตรวจสอบเส้นทางการวิ่งได้ ความเร็ว เกียร์ในแต่ละจุดของสนามนะครับ ทุกมุมทุกโค้งเลย เราจะรู้ว่า ความเร็วในโค้งนี้ใช้ความเร็วไปเท่าไหร่ เกียร์ตรงนี้ใช้เกียร์ไหน แล้วก็สามารถมา ปรับแก้ไขได้ทั้งในตัวรถนะครับ ช่างเครื่องสามารถ ปรับเซต tune up ได้ และในตัวนักขับเองด้วยว่าตรงนี้เปิดคันเร่งช้าในโค้งนี้เนินนี้นะครับ ก็สามารถนำข้อมูลตรงนี้มาปรับแล้วก็แก้ไขได้ ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีครับที่ ไอ้เครื่องตัวนี้เคยมีขายแยกต่างหากอยู่แล้ว แต่อันนี้ KTM เขาจับมาใส่ในรถเขาเลย ทำให้มันมีการติดตั้งมาพร้อมแล้วก็จะง่ายมากขึ้นสำหรับผู้ใช้งานผู้ขับขี่ นอกจากนั้นนะครับ จุดที่มีความแตกต่างจากตัวธรรมดาทั่วไปที่ขายในท้องตลาด ก็คือ ภายนอกมองเห็นเปลือกพลาสติกจะเป็นลายทีมแข่ง Red Bull KTM ซึ่งปีนี้ตรงเปลือกพลาสติกด้านข้างนะครับ ตรงปีกหม้อน้ำเราจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงจะมีสีดำทางด้านล่างทำให้เราดู ปีกหม้อน้ำมันเล็กลงแล้วก็เพรียวบางมากขึ้น นอกจากนั้นนะครับก็มีเฟรมสีส้ม มีเบาะสีส้ม แผงคอสีส้มเป็น CNC จากโรงงานเลยเหมือนกับตัวแข่งของนักแข่งทีม Red Bull KTM ดุมล้อสีส้ม มีท่อ Akrapovic นะครับ แต่ท่อเนี่ยจะได้เป็นปลายท่ออย่างเดียว จะไม่ได้คอท่อมาด้วย คอท่อจะเป็นคอท่อเดิม ได้การ์ดเฟรมสีส้มที่มากับเฟรมสีส้มนะครับ ฝาครอบคลัตช์เป็นของ Hinson มีล็อกสตาร์ทมาให้ แล้วก็มี การ์ดดิสหน้านะครับ เป็นจุดเสริมที่ ตัว Factory Edition เขาให้มา ก็ถือว่าเป็นปี 2024.5 นะครับ ก็จะมีความล้ำสมัยกว่าปี 2024 ธรรมดาไปอีกนิดนึงก่อนที่จะเผยโฉมอย่างเป็นทางการในรูปโฉมนี้ปี 2025 รุ่นนี้จะวางขายในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ จากที่ผมไปหาข้อมูลมา ประมาณกลางเดือนกุมภาก็จะวางขายที่ USA นะครับ ส่วนในประเทศไทยเนี่ยหลังจากที่มีวางขายที่ต่างประเทศแล้ว ใครที่สนใจคิดว่าน่าจะรอประมาณ 1 เดือนหรือว่า 2 อาทิตย์นะครับ ถ้าใครใจร้อนนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ KTM ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ก็คิดว่าอาจจะมีโควต้าเหลือ เพราะว่าตัว Limited เนี่ยค่อนข้างจะ ผลิตมาจำกัดนะครับ มีจำนวนจำกัด ส่วนราคานะครับที่ผมไปหาข้อมูลมา รุ่น 250 cc ราคาจะอยู่ที่เป็น US ดอลลาร์นะครับ 11,350 US ดอลลาร์ ถ้า ตีเป็นเงินไทยนะครับ ก็คูณ 35 เข้าไป อยู่ที่ 197,250 บาท อันนี้คือราคาที่อยู่ต่างประเทศนะครับ เมื่อนำเข้ามาประเทศไทยแล้ว ก็คาดว่าน่าจะบวกไปประมาณ 5-6 หมื่นนะครับ ส่วนตัว 450 cc จะอยู่ที่ 13,150 US ดอลลาร์ ถ้าเป็นเงินไทยก็ 460,250 บาทนะครับ บวกไปอีก 5-6 หมื่นก็ประมาณอยู่ประมาณ 500,000นะครับ จากที่ผมทราบข้อมูลมาเมื่อปีก่อนๆนะครับ ตัว Limited ที่เป็น Factory Edition เข้ามาไทยแล้ว 410 อยู่ประมาณ 500,000 ถ้าเป็นตัว 210 ก็อยู่ประมาณ 400,000 กลางๆ ถึงปลายๆนะครับ ก็อยู่ที่ใครสนใจรุ่นไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็นำมาฝากเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่คิดว่าน่าจะมีหลายคนชื่นชอบนะครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่อันดับหนึ่งในตอนนี้ในฝั่งยุโรป ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง SEVENONE ONLINE เหมือนเดิมครับ ในคลิปต่อไปจะนำเสนอเรื่องอะไรรถรุ่นอะไรนะครับ หรือว่าจะพาไปแข่งไปขี่สนามที่ไหน ก็ต้องรอติดตามกันครับ วันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ